สวัสดีครับ EP 2 ของทริป kyoto osaka นี้นะครับ จะเป็น EP ที่เราจะเดินทางจากเกียวโตกลับไปโอซาก้ากันแล้วครับ วันนี้ก็วันที่ 3 ที่เกียวโตแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปโอซาก้าเนี่ย เราก็จะเดินทางไปเที่ยวอีกหนึ่งที่ในเกียวโตนะครับ ซึ่งเป็นที่ยอดฮิตเหมือนกัน ที่นี่ก็คือวัดน้ำใสหรือวัดคิโยมิสึ โดยการเดินทางนะครับ เราจะเดินทางด้วยแท็กซี่ครับ เพราะว่าที่พักเราค่อนข้างจะใกล้กับวัดมากๆครับ ค่าแท็กซี่จะอยู่ประมาณ 1,000 เยนเท่านั้นครับ ซึ่งนั่ง 4 คนก็ถือว่าราคารับได้ครับ
ใช้มือเดียวเปล่ารองเท้าอ่ะ
เดี๋ยวก็ไหวครับ
อะไรอ่ะสาวใหญ่อ่ะสาวใหญ่
อะไรนะ
ไม่ขยับเลย อะไรกัน
นี่เราได้อยู่อันนี้นะอันนี้
อะไรอ่ะ
อันนี้ได้ อันนี้ได้ อันนี้ไม่ไหวอันนี้บอ
ไม่ขยับเลย
อันเล็กได้ อันเล็กได้ อันนู้นเทือกเขาตะนาวศรีเห็นปะ
อะไรตะนาวศรี
เพชรบุรีนู่น
เทือกเขาตะนาวศรี
เออจะไปออกเพชรบุรีแล้วก็ออกประจวบ
วัดน้ำใสนะครับ ถือว่าเป็นวัดที่โด่งดังอันดับต้นๆของญี่ปุ่นเลยครับ ซึ่งได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกด้วยนะครับ และสิ่งที่น่าทึ่งของวัดน้ำใสอย่างหนึ่งก็คือ อาคารของวัดน้ำใสนะครับ ซึ่งเป็นอาคารไม้ขนาดใหญ่นะครับ อาคารนี้ไม่มีการใช้ตะปูแม้แต่ตัวเดียวนะครับ น่าทึ่งมากๆ เจดีย์สีแดงอันนี้นะครับ ชื่อว่าเจดีย์ซันจูโนโตะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ เป็นเจดีย์ที่สูงมากๆเลยครับ ประมาณ 31 เมตรนะครับ แล้วก็มีความเชื่อว่าจะช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้แก่ผู้ที่มาขอพรนะครับ ส่วนบ่อน้ำตรงนี้นะครับ มาจากสายน้ำทั้ง 3 สาย ซึ่งไหลมารวมกัน เป็นน้ำตกโอโตวะครับ ซึ่งมีความเชื่อกันว่าหากได้ดื่มน้ำจากสายน้ำตรงนี้นะครับ ก็จะสมปรารถนาครับ แบ่งเป็นสายน้ำสายแรกคือสมปรารถนาด้านการศึกษาครับ สายที่2คือความรักครับ และอีกสายหนึ่งก็คือความแข็งแรงครับ แต่ดื่ม3สายรวมกันเลยก็ได้ครับ จะได้สมปรารถนาทุกข้อครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือที่วัดแห่งนี้มีชื่อว่าวัดน้ำใสนะครับ ก็เป็นเพราะว่าสายน้ำทั้ง3สายที่มารวมกันที่น้ำตกโอโตวะนะครับ มีความใสสะอาด ชาวญี่ปุ่นก็เลยตั้งชื่อวัดแห่งนี้ว่าวัดน้ำใสนั่นเองครับ ในวัดก็มีร้านอาหารด้วยนะครับ ก็เลยลองกินรสชาติผมถือว่าโอเคเลยครับ แต่ว่าราคาผมว่าสูงไปนิดนึง หลังจากเดินเที่ยวทั่ววัดแล้วก็อิ่มท้องกันแล้วนะครับ ก็เดินลงมาด้านล่างของวัดครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของแถบนี้เลยครับ นั่นก็คือถนนสายกาน้ำชาครับ เป็นถนนที่ข้างทางนะครับ เต็มไปด้วยร้านขายของที่ระลึกสไตล์ญี่ปุ่นต่างๆมากมายเลยครับ และเรายังสามารถเดินต่อจากถนนสายนี้นะครับ เชื่อมไปยังถนนย่านฮิกาชิยาม่าครับ เป็นย่านที่เหมือนเราหลุดไปยังยุคเอโดะของญี่ปุ่นเลยครับ อาคารบ้านเรือนต่างๆนะครับ จะเป็นแบบโบราณเกือบทั้งหมดครับ เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผู้คนนิยมมาถ่ายรูปมากๆครับ
มุมยอดฮิตแล้วเนี่ยอันนี้
และเรายังสามารถเดินต่อไปนะครับ เพื่อไปชมเจดีย์ยาซากะได้อีกด้วยครับ
แต่มันต้องใช้เลนส์ในนี้ไว้เลนส์กว้างเลย
อืมโอ้โห
หลังจากเราเต็มอิ่มกับเมือง Kyoto กันแล้วนะครับ เราก็กลับมาเอากระเป๋าที่โรงแรมครับ เพื่อที่เราจะเดินทางต่อไปยังโอซาก้าครับ การเดินทางนะครับ เราก็จะใช้บัตร KTP ในการเดินทางนะครับ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนิดๆ ก็ถึงเมืองโอซาก้าแล้วครับ ช่วงบ่ายที่เราไปถึงนะครับฝนก็โปรยปลายเลยครับ
เอามาปะ 2025
บวกกับอากาศช่วงเดือนธันวาแล้วด้วยเนี่ย
Expo
ทำให้หนาวมากๆเลยครับ ไปถึงแล้วก็เช็คอินที่โรงแรมโอซาก้าเทโกคุนะครับ
เฮ้ย
อยู่ในย่านโดทงโบรีครับ
ระวังรถเด้อ
ราคาไม่แพงเลยครับ ตกคนละประมาณ 1,000 บาทต่อคืนเท่านั้นเอง เราก็พักกันไปเลยครับ 2 คืน ขี้เกียจย้ายที่พักครับ
มื้อเลยเหรอ ตรงมื้อกินเบียร์
เช็คอินเสร็จแล้วนะครับ เราก็เดินทางไปหาของกินกันต่อครับ เราไปกินซูชิร้านดังย่านนิปปอนบาชิมาครับ
ให้มาสัก
ชื่อร้านจะยากๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมแปะเอาไว้ให้ราคากับปริมาณนี่คุ้มมากๆเลยครับ
เขาก็จะบอกว่า ตาไก่
อร่อยด้วยครับ แนะนำเลยครับ หลังจากอิ่มกันแล้วนะครับ เราก็จะเดินทางต่อไปยังศาลเจ้าซูมิโยชิครับ
เป็นไงเป็นไง
เยี่ยมเลย
เท่าไหร่นะ5,300พันกว่าบาท
บาท สี่คนพันกว่าบาท
เออคนละประมาณ300
สี่คนพันกว่าบาท
4 โมงนิดๆโอ้ มืดตึบฝนก็ตก
การเดินทางมาศาลเจ้าซูมิโยชินี่ก็ง่ายมากๆเลยนะครับ เราก็แค่นั่งรถไฟฟ้ามาลงที่สถานีซูมิโยชิครับ แล้วก็เดินอีกประมาณไม่กี่เมตรเท่านั้นครับ เราก็จะถึงศาลเจ้าซูมิโยชิกันแล้วนะครับ และเมื่อเราเข้ามาภายในตัวสถานที่นะครับ เราก็จะพบกับอาคารหน้าตาคล้ายๆกัน ซึ่งมีทั้งหมด 4 อาคารนั่นเองครับ จุดแลนด์มาร์คสำคัญของศาลเจ้าซูมิโยชินะครับ ก็คือสะพานไทโกะบาชิครับ ซึ่งชื่อไทโกะบาชิเนี่ยนะครับ มันเป็นชื่อชนิดหนึ่งของกลองญี่ปุ่นครับ มีที่มาจากการที่สะพานสะท้อนกับผิวน้ำมีลักษณะเป็นวงกลมคล้ายกลองนั่นเองครับ และตามความเชื่อของคนญี่ปุ่นนะครับ ที่มีต่อศาลเจ้าซูมิโยชินะครับ เทพเจ้าที่สถิตอยู่ที่นี่นะครับ จะเป็นเทพแห่งท้องทะเลครับ ผู้คนเวลาเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆ ก็นิยมมาอวยพรเพื่อให้เทพเจ้าที่นี่คอยคุ้มครองตลอดการเดินทางครับ และศาลเจ้าซูมิโยชินะครับ ไม่มีค่าเข้าชมเลยครับ และมีเวลาทำการตอน 6 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นครับ หลังจากที่กลับออกมาจากศาลเจ้าซูมิโยชินะครับ เราก็เดินทางไปที่ที่พักกัน ก่อนที่เราจะออกไปเที่ยวโอซาก้าในยามค่ำคืนกันครับ
โอ้โหกว้างเกิน
แค่นี้แหละ
ไหนเหยียบดิอย่าบังดิ อ่าถูก
พอดีตัว
พอดีตัวจริง
แล้วก่อนที่เราจะไปเที่ยวชมโอซาก้ายามค่ำคืนนะครับเราก็ขอไปเติมพลังด้วยราเมงร้านดังกันก่อนนะครับร้านนี้ชื่อโอซาก้าโฮโนรูนะครับการเดินทางไปร้านนี้ค่อนข้างยากนิดนึงครับเพราะว่าร้านค่อนข้างไกลกับสถานีรถไฟฟ้ามากๆครับต้องเดินประมาณ15นาทีเลยและคิวก็ค่อนข้างเยอะมากครับแต่รสชาตินะครับบอกได้เลยครับว่าอร่อยมาก
สถานีรถไฟ
อันไหน
นี่ไง
ตึกอะไร อ๋อ
ไกลนัมบะ station เนี่ย
อ๋อ แนะนำนัมบะ
นัมบะมาลุ
ฮอนโดริ
ตรงที่เรากำลังเดินเล่นอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นถนนที่ชื่อว่าถนนย่านนัมบะนะครับมีเป็นแหล่งของกินแหล่งช้อปปิ้งครับเดินกันเพลินมากๆเลยแล้วคนก็เยอะมากๆเช่นกันเราก็เดินต่อไปอีกหน่อยนะครับเราก็จะสามารถเดินไปโผล่ด้านโดทงโบริได้ครับ
อ๋อข้างบนเหรอ
ตรงตึกกูริโกะเนี่ยแหละครับเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของย่านโดทงโบริที่คนนิยมมาถ่ายรูปกันมากๆเลย
คนแบบเยอะมาก ก็เห็นแลนด์มาร์คแล้ว
วันที่3ที่ญี่ปุ่นนะครับและเป็นวันแรกที่โอซาก้านะครับก็ขอจบไว้ตรงนี้ครับแล้วเดี๋ยวมาลุยต่อวันพรุ่งนี้กัน
โอ้ยวันนี้กับอากาศกี่องศานะ
อ่า
5 องศา
ลดทิ้ง10 องศาเมื่อวาน15วันนี้10ไม่วันนี้5
วันนี้ 5
ตอนแรก21
ไม่ไหวอะดิ
ไม่ต้องเร็วไปไหนฮะ
ยังหนาว
แต่ฟ้าสวย
วันนี้เป็นวันที่4แล้วนะครับที่เราอยู่ที่ญี่ปุ่นครับและเป็นวันที่อุณหภูมิลดลงแบบเยอะมากๆเลยครับเมื่อวานนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ15องศานะครับแต่วันนี้อุณหภูมิลดลงมาเหลือแค่ประมาณ5องศาเท่านั้นครับส่วนโปรแกรมเช้านี้นะครับเราก็จะไปอีกหนึ่งสถานที่ที่เป็นสถานที่ยอดฮิตในโอซาก้าครับนั่นก็คือปราสาทโอซาก้านั่นเองครับแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานกันหน้าปราสาทโอซาก้ากันก่อนครับ
ไกลอะนะ
เราก็ไปเจอร้านข้าวร้านหนึ่งครับดูเผ็ดๆดีครับ
วัน ทีมาเก
ด้วยความที่เราเป็นคนไทยนะครับเราก็สั่งเผ็ดระดับสูงสุดไปเลยครับอาหารก็อร่อยดีครับแต่ผมว่าราคาแอบสูงไปนิดนึงครับสำหรับร้านที่เป็นสตรีทฟู้ดครับ
ทีมาวันแอนป้อง มื้อนี้ที่หน้าปราสาท โอซาก้าใช่ไหม ปราสาทอยู่นู้น
หลังจากทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เดินเข้าตัวปราสาทกันครับส่วนตั๋วเข้าชมนะครับเราได้จองผ่านคลูกมาก่อนแล้วครับราคาตกคนละ133บาทครับซึ่งดีมากๆเลยนะครับที่จองมาก่อนเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องต่อแถวซื้อตั๋วหน้าปราสาทโดยตัวปราสาทโอซาก้านะครับภายนอกจะดูเหมือนมีทั้งหมด 5ชั้นแต่ว่าภายในนะครับจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด8ชั้นครับจะมีบางชั้นที่เราสามารถเก็บภาพเก็บวิดีโอได้นะครับแต่ก็มีบางชั้นเหมือนกันครับที่ไม่อนุญาตให้เก็บภาพหรือวิดีโอนะครับตรงจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ผมชอบมากๆครับเป็นจุดที่เอา
อ๋อถ้าสองสาม ถ่ายได้เอ้ยถ้าสองถ่ายได้
figure หลายๆตัวนะครับมาจัดให้เป็นกองทัพครับจำลองการรบกันนะครับเท่มากๆเลยส่วนในการเล่าเรื่องภายในปราสาทนะครับจะเป็นการเล่าเรื่องในสมัยยุคเซนโกคุครับหรือยุคที่ญี่ปุ่นมีสงครามกลางเมืองนั่นเองและถ้าอยากอินกับยุคเซนโกคุนะครับผมอยากแนะนำซีรีส์เรื่องโชกุนครับเป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับญี่ปุ่นในยุคเซนโกคุนะครับถ้าดูจบแล้วเราได้มาเที่ยวปราสาทโอซาก้านะครับรับรองอินแน่นอนครับ บนชั้น8นะครับซึ่งเป็นชั้นสูงสุดของตัวปราสาทโอซาก้าครับก็จะเป็นจุดชมวิวแบบ360องศาครับเราสามารถชมวิวเมืองโอซาก้ารอบๆตัวปราสาทได้รอบตัวเลยครับสวยมากๆเลย หลังจากเราออกมาจากปราสาทโอซาก้านะครับ เราก็ไปหาอะไรกินกันที่ย่านนัมบะ เราก็เดินไปเจอร้านอิโตคุนะครับ เป็นร้านของทอดเสียบไม้ครับ ทอดร้อนๆเลยครับ กรอบๆครับ อร่อยมาก ช่วงบ่ายถึงเย็นนะครับ เราก็เดินทางไปช้อปปิ้งกันที่ย่านนิปปอมบาชิครับ เป็นย่านที่รวบรวมของเล่นเอาไว้เยอะมากๆเลย
ชั้นหนึ่งเกม ชั้นสองเกม ชั้นสาม comic ชั้นสี่ห้าดีวีดี ชั้นหกก็ดีวีดีพิเศษ ดีวีดีพิเศษปะ
DVD original
และในคืนนี้นะครับ ซึ่งเป็นคืนสุดท้ายที่โอซาก้าแล้วครับ จริงๆก็เป็นคืนสุดท้ายที่ญี่ปุ่นนี่แล้วล่ะครับ เราก็ออกไปเดินเที่ยวเล่นเดินหาอะไรกินกันที่ย่านโดทงโบริเหมือนเมื่อวานนะครับ เดินกันจนดึกดื่นเลยครับ แต่แถวนี้นะครับก็ยังคึกคักอยู่เสมอเลยครับไม่ว่าจะดึกแค่ไหนก็ตามครับ
เอาไปท่องเที่ยวไงแล้วอ่ะ
ป๊อกกี้ ขนมของฝากจากญี่ปุ่นที่แชร์กับทุกคนได้
ขนมของฝากอะไรสักอย่าง
Want a souvenir you can share? Try Pocky.
ให้ของฝากจากญี่ปุ่น
วันสุดท้ายที่ญี่ปุ่นก่อนกลับไทยนะครับ วันนี้เราก็ตื่นกันสายๆได้เลยครับ เพราะว่าเราไม่มี plan อะไรเลย แล้ว flight กลับของเรานะครับ ก็ค่ำๆเลยครับ เราก็ check out จากโรงแรมนะครับ แล้วก็ฝากกระเป๋าเอาไว้ ก่อนที่จะไปเดินเล่นหาซื้อของฝากย่านชินไซบาชิครับ
ว่าไงวัยรุ่นอาดีด็อก
แกะ
ฮะ
แกะนี่มันนะ
นี่อย่างคนกระถางที่เย็น
ส่งได้
ไม่เย็น
อืมอืม
ขึ้นอย่างนี้
อ๋อ
ก็มาดูมันนี้ดิ
ได้อีลิงชัวร์
เด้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 
สั่งมันนะบังหาไม่ให้ถ่ายไปให้ดู
เด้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 
เออ ไม่เห็นอะไรเลย
หัวเราะแบบนี้
มันตัวยาวอ่ะ
ตัวยาวๆไอ้จิ้งเหลนชัวร์
ไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ยมียกมือด้วยอ่ะอย่างเงี้ย
โอ้โหยกมือแบบนี้ ไอ้ลิง
ตัวอะไรวะ
ไอลิงได้ลิงได้ลิง
ใช่ไหมเขาที่ได้ใช่ไหม
ลิง
ได้ลิง
ไม่ใช่ได้
ได้ก๊อตไอ้ก๊อต
อ่ะ
ของ
ได้ลิง ตัวอะไรวะ
เฮ้ยไม่ใช่ตัวได้ตัวนี้เลยตัวลิง
ใช่เหรอ
เฮ้ย
ไหน
ปีก อะไร
สาธุดูไว้ ก็อดซิลล่า
เอากอซิล่านะ ไม่เอาลิงโง่นะ
ก็ซิล่าว่ะ ของแท้ว่ะ
อะไรวะ
ก็ซิล่าว่ะ
เฮ้ยเอาเรื่องเว้ยเจ้าได้กอดว่ะ
ก็ซิล่ามีหางอะดิ
ไป เอามายืนคู่กันเลย
มันมีหางอะดิ
สู้กันสู้กันไปละ อันลีกอันนี้
นะ
เออ
เอ้ยงัดยากจังวะ
ดีแล้วแกมันต้องงัดต้อง
งัดไงวะ
ได้แล้วว่าไหน
มีหางอะดิเนี่ย
อุ้ยของเท่
ก็ผมแล้วผม
ให้เลือกเลยยาวไหน
เก็บหน่อยดิ
อันนั้นเลื่อน
เลื่อนไม่ได้แล้วอ่ะ
ไม่ทันแล้วมันได้ครั้งเดียวเรียบร้อยน้องไม่ได้แล้วไม่ทันแล้ว อ๋อไม่ให้เล็งแล้วก็ไอ้นี้
อ๋อมันเลื่อนได้แค่อย่างนี้ อ๋อ ไหนอะ
เหยียบให้ตรงอ่ะ อันไหนก็ได้ให้มันตรงอ่ะ
อ๋อ
อีกอันหนึ่ง โอเค แล้วก็กดมาเลย
อ่ะคือเล็งตัวนี้เลยเหรอมันไม่มีแววจะขาดเลยนะ
โอเคไม่ได้ไม่ยังเล็งไม่ตรงเลย ให้
กระจอกเกิน
บ๊ายบาย
หายไป 200
มันเล็ง
ในย่านชินไซบาชินี่นะครับ ถ้าเป็นคนที่ชื่นชอบในมังงะญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับ ย่านนี้จะทำให้เงินในกระเป๋าของคุณนะครับ หายวับไปกับตาได้ไวมากๆเลยครับ
Thank you bye bye ありがとうございます
หลังจากที่เราไปรับกระเป๋าที่ฝากที่โรงแรมนะครับ แล้วก็เดินทางไปสนามบิน kansai กันครับ และเป็นการจบทริป kyoto osaka ในราคาประหยัดครับ ขอบคุณมากครับ
บาย